และในวันนี้นะครับผมได้เตรียม Aqua Token นะครับทั้งหมด หมื่น อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทั้งหมด หมื่น อันที่ผมหามานี้จะได้ตัวละครโพไซดอนหรือว่าตัวลับในตู้ของ Aqua หรือไม่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ เจ้าโอวาทช็อป ร้านบริการ gift ของต่างๆใน Anime Defenders และมีตัวละครลับทุกตัวให้ทุกคนได้ซื้อ และยังมีบริการ gift เพจใน Toilet Tower Defense แล้วมีบริการตัวต่างๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับหรือจะซื้อทางเพจเจ้าโอวาช็อปนะก็มี แถมตอนนี้มีบริการกด game pass rate เจ็ดอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ และตอนนี้อยู่ในช่อง Dodee Hub ได้อยู่ในเกม Anime Defenders นะฮะ อ่ะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มเนาะด้วย หมื่น token Aqua นะครับอ่ะที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือผมมีอยู่ สามพันสี่ร้อย Aqua Token นะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ก็คือมีครบ หมื่น แน่นอนนะครับ เพราะว่าผมได้หามานะครับทั้งหมด สาม ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ละ สามพัน กว่าๆนี่แหละ รวมๆกันแล้วก็น่าจะตก หมื่น พอดีนะฮะ โอเค เราเริ่มที่ ไอ ดี หลักเลยก็แล้วกันนะครับ ก็เป็น ไอ ดี นี้ ไอ ดี หลักของผมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลยนะครับ ก่อนจะสุ่มนะครับ ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เผื่อได้นะครับ แบบเพิ่มดวง buff ดวงอะไรอย่างเงี้ยให้ผมด้วยนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ผมก็จะเปิดขวดน้ำยาก่อนนะครับ เปิดไม่เปิดก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเนาะ น้ำยา mini lucky point นะฮะผมจะเปิดไปประมาณสักสองขวดนะฮะ โอเค ไปสุ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้นี้นะ ก็จะเป็นตู้กลางนะครับ เพราะว่ามันเป็น Aqua Token นะครับ โอเค นี่ก็คือตัวนะครับที่เราจะสุ่มหานะครับ ดูดิ อันนี้คือสุ่มเล่นๆไปแล้วนะ ก็คือสามร้อยแล้วนะ ก็คือใกล้จะการันตีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผมจะได้เป็นระดับ อ่า จะได้ตัวลับหรือเปล่านะฮะ โอเคไปสุ่มเลยแล้วกันนะครับ ไม่รอช้าลีลาเนาะ ปาบเรียบร้อยนะฮะ โอเค ไม่ออกนะฮะ รอบแรกรอบแรกไม่ออกไม่เป็นไรเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอเปิดเอฟเฟกต์หน่อยละกันนะ เผื่อมันมีเอฟเฟกต์ในการทรงการสุ่มนะฮะ อ่ะ มา เดี๋ยวผมสุ่มใหม่นะครับ นี่นะครับ จัดไปนะครับ โอเค ไม่มีนะครับ จัดไปนะฮะ จัดไป ขอแบบ อ่า ตัวมิตตรง mythic ก็ได้นะฮะ อยากได้ตัว mythic ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าตัว mythic ผมก็ยังไม่ได้ ที่แน่ๆก็คือที่เราสุ่มไปนี้ก็คือจะได้แน่นอนนะครับ ตัว mythic นะฮะ โอเค แต่ผมอยากได้ตัวลับมากกว่า เพราะว่าโทเค็นนี่ผมใช้เวลาฟาร์มเนี่ยทั้งหมด สองสามวันน่าจะได้แหละ อืม โอเค สุ่มต่อเลยเนาะ อ่า legend มาแล้วนะครับ legend มาแล้ว legend มาก็จริงนะ แต่ว่าผมอยากได้ mythic ไม่ mythic ก็ตัวลับไปเลยนะฮะ โอเค ได้ epic นะฮะ epic โอ้โห คือมันจะไม่ออกจริงๆหรอวะ รอบนี้นะครับ รอบนี้คือการันตี mythic แล้วนะ เนี่ยการันตีไอ้ตัวธนูนี้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้ตัวธรรมดาหรือ shiny นะครับผม โอเค สุ่มเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยขอแบบใช้นี่เลยนะครับแอคแอคเท่ๆนะฮะ มาจะดูมาดูกันโอ้โหอุ้ย แต่ว่าเราได้เป็น stack S เลยนะทุกคนเนี่ย stack damage S เลยนะถือว่าดีมากเลยนะได้ stack S ตั้งแต่แบบได้สุ่มตัวเลยอะ โอเคโอเคได้อยู่นะครับโอเคสุ่มต่อไปนะเพื่อที่จะหาตัวลับให้มันออกนะฮะผมก็อยากให้มันได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมอยากได้ตัวลับใหม่มากๆเลยนะฮะโอเคตอนนี้ผมสุ่มไปนะครับก็คือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ละตอนนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็คือยังไม่ออกเลยตัวลับเดี๋ยวเราจะสุ่มต่อนะฮะให้หมดเลยนะครับใน ไอ ดี หลัก ไอ ดี นี้เนาะเดี๋ยวจะไปต่อ ไอ ดี ต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าการสุ่มในครั้งนี้ผมจะได้หรือเปล่านะฮะ ไปสุ่มต่อนะฮะ ขอให้มา ไอ ดี หลักหรือไม่ก็ ไอ ดี สัก ไอ ดี นึงนะเพราะว่าผมมีสาม ไอ ดี นะฮะ เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนใน ไอ ดี นี้เนาะ ก็คือไม่ได้ไม่ออกเดี๋ยวเรารอดูดูนะฮะเราดูรอบสุดท้ายว่ามันจะออกไหมนะฮะ ปรับเรียบร้อยนะฮะโอ้โหไม่ได้ epic นะครับได้ epic แทนนะฮะได้โคตรเค็มนะฮะได้เกลือเลยทีเดียวนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ ไอ ดี ต่อไปนะฮะโอเคเรามาต่อที่ ไอ ดี ที่สองนะครับ ไอ ดี นี้มี token Aqua นะครับอยู่ทั้งหมด สามพันสามร้อย นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำยาให้มันก่อนเลยก็แล้วกันนะเพิ่มดวงนะครับ หนึ่งจุดห้า นะฮะไม่รู้ว่าเพิ่มจริงหรือไม่นะเปิดไปสองขวดก็พอนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะสุ่มกันต่อเลยเลยกันนะครับอันนี้คือสุ่มไปแค่นิดเดียวเองนะครับ ก็คือเรามีอยู่ สามพัน กว่าใช่ไหม สุ่มสุ่มละหนึ่งร้อยรอบละหนึ่งร้อยเลยนะเพราะว่า ไอ ดี นี้ไม่มี วี ไอ พี นะฮะโอเคไปสุ่มเลยก็แล้วกันนะฮะเผื่อมันออก ไอ ดี ไก่นะครับผมเลยต้องเอา ไอ ดี หลักนะไปสุ่มก่อนเผื่อมันมา ไอ ดี ไก่เนาะ ส่วนมาก ไอ ดี ไก่ๆทุกคนจะบอกว่าเอ้ย ไอ ดี ไก่มันจะดวงดีกว่า ไอ ดี หลักใช่ไหมเออผมเลยเอา ไอ ดี ไก่นะครับสอง ไอ ดี ที่ข้างหลังนี้ก็คือจะเอามาสุ่มทีหลังนั่นเอง โอเคระดับ epic มาอีกแล้ว เป็นระดับที่ทุกคนเกลียดเข้าไส้เลยนะฮะระดับ epic อ่าระดับ epic ไม่ใช่ตอนแรกเป็นระดับ rare ใช่ไหมอันนี้เป็นระดับ epic เอ๊ะ ตะกี้ที่กดผิดนะครับไปกดสุ่มทีเดียว อ้าวกดทีเดียวแม่งได้ legend เฉยนะฮะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ตะกี้นี่คือดาวอะไรวะดาวแดงใช่ไหมโอ้โหเสียดายนะครับแต่เป็นดาวแดงโอเคไม่เป็นไรเป็นดาวแดงก็ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เราได้ตัว mythic มาอีกแล้วนะฮะ โอ้ดีนะไอดีนี้ไม่โดนการันตีแต่ว่าเราสุ่มไปครึ่งนึงแล้วนะเดี๋ยวพันห้าแล้วอ่ะดูดิโอเคจัดกันต่อนะครับสุ่มกันต่อเลยเผื่อมันมานะ ก็คือรอบสุดท้ายแล้วนะฮะทุกคนเหลือหนึ่งร้อยสิบห้าโทเค็นนะครับรอบสุดท้ายแล้วเนาะ ไม่ไม่ออกจริงๆนะฮะทุกคนโอเคไปสุ่มกันต่อรอบสุดท้ายนะฮะ ได้ legend นะครับโอ้โหสอง ไอ ดี ไปแล้วนะฮะ รวมๆกันก็ หกพัน โทเค็นได้นะฮะก็คือได้ mythic มาสองอันนะครับ เออได้ mythic มาสองอันแล้วก็ ก็คือเกลือนั่นเองนะครับโอ้โคตรเค็มเลยโอเคไป ไอ ดี สุดท้ายนะครับเป็น ไอ ดี ที่สาม ไอ ดี รองของผมนั่นเอง โอเคและนี่ก็คือ ไอ ดี สุดท้ายของผมแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันอ่ะผมมีนะฮะ Aqua Token อยู่ทั้งหมด สามพันสามร้อยแปดสิบ นะฮะ โอเคมีน้ำยา lucky อยู่เดี๋ยวเราจะรอบนี้ผมจะไม่เปิดน้ำยา lucky นะ รอบสุดท้ายเนี่ยเออผมจะไม่เปิดน้ำยา lucky นะเผื่อมันมานะเปิดกับเปิดดีจะได้รู้ความแตกต่างเลยนะก็คือทุกรอบที่เราสุ่มมาก็คือได้ตัว mythic นะฮะอ่ะ ไอ ดี หลักของเราก็คือการันตีเนาะได้ mythic ไอ ดี ที่สองก็คือไม่การันตีแต่ได้ mythic นะ ไอ ดี สุดท้ายผมจะผมไม่เปิดน้ำยาเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ตัวละครลับไหมนะฮะ สุ่มได้ทั้งหมดประมาณสามสิบสามรอบนะครับ โอเคสุ่มเลยแล้วกันนะฮะ จัดไปเลยนะครับไม่เปิดน้ำยงน้ำยานะครับอยู่ที่ดวงนะฮะ โอเค คือตอนนี้ผมเหลือ Aqua Token นะครับอยู่ หนึ่งพัน นั่นเอง ก็คือสุ่มได้อีกสิบรอบ ทำยังไงดีนะครับ คือตอนนี้มันไม่ออกแล้ว เหลือ หนึ่งพัน สุดท้ายนะครับ ผมว่าผมจะหาไซส์สูตรนะครับ ไซส์สูตร ไซส์สูตรนะฮะ นี่นะครับ จะลองเอาแบบ อ่ะ ตัวนี้ นี่นะครับ อ่า แล้วก็เอาไปใส่นะฮะ อย่างนี้เลย นี่นะครับ แล้วก็เอาตัวละครนะครับ ใส่เข็ดออก อืม ลองดูนะฮะ ลองดู นี่มันต้องเอาตัวนี้นะครับ มาเรียก Aqua Token เอ้ยไม่ใช่ เรียกตัว Aqua นี้นะฮะ มาดูกันว่า สิบ รอบสุดท้ายผมจะได้ตัวลับไหมนะครับ หรือว่าได้ตัว mythic หรือเปล่านะครับ โอเค สุ่มเลย อ่า เห็นไหม legend มาแล้วนะครับ legend มาแล้ว legend มาแต่ว่า mythic กับตัวลับไม่ออก ไม่ออกจริงๆนะเนี่ย โอเค ได้ epic นะ epic เหลืออีกเจ็ดรอบสุดท้ายนะครับทุกคน โอ้โห โคตรเค็มอ่ะ อ่ะ เหลืออีกแปดดิ ไม่ใช่เจ็ด อุ้ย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 เกือบได้นะฮะ แต่ว่าเป็น legend นะฮะ legend ผมไม่อยากได้แล้วนะฮะ ตัว legend อ่ะ เพราะว่ามันเยอะเกินไปละ โอเค ไป จัดไปต่อนะฮะ legend อีกตามเคยนะ ว่าผมไม่ได้จะได้หรอก เพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มเกลือแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็คือเริ่มเกลือละ สุ่มตัวลงตัวลับไม่ค่อยจะได้แล้วเนาะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ โกโจ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรเนี่ย เออ อ่ะเหลือห้ารอบสุดท้ายแล้วนะครับ ห้ารอบสุดท้ายขอให้มานะ ขอให้มาเถอะ ว่าผมก็ ผมก็ขี้เกียจหาแล้วนะครับขี้เกียจลง infinite หาแล้วนะฮะโทเค็นมันหายากนะสำหรับโลกสองอ่ะเออหายากมากๆเลยนะฮะอ่ะไม่ออกจริงด้วยนะครับไม่ออกแต่อีกสามรอบโอ้โหไม่มานะฮะเหลืออีกสองรอบสุดท้ายแล้วนะฮะสองรอบสุดท้ายนะครับเหลือสองรอบสุดท้ายเอาเป็นว่าผมจะเปิดขวดแม่งทิ้งสักขวดเลยนะฮะตอนนี้เริ่มหัวเสียแล้วนะครับทุกคนคือมันไม่ออกเลยจริงๆอ่ะสองรอบสุดท้ายโอ้โหกระเป๋ายังจะมาเต็มอีกโอเคจัดไปเดี๋ยวขอขายทิ้งให้หมดเลยละกันนะฮะคือจะไม่ออกจริงๆใช่ไหมได้ถูกไหมนะฮะโอเคไม่ออก <laughs> เหลือรอบสุดท้ายแล้วนะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายจริงๆแล้วหมดหมดแล้วนะครับหมดคือหมดจริงๆอ่ะรอบสุดท้ายนะฮะยังไงโอ้โหสีฟ้าล้วนอย่างนี้พอพอพอหนึ่งหมื่นโทเค็นที่ผมอุตส่าห์หามานะครับสองวันสามวันโอ้โหไม่ออกเลยอะยอมใจนะครับเอ้ยเหลืออีกแปดสิบนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะสุ่มให้หมดเลยเลยกันนะฮะออกไม่ออกก็ได้จะรู้กันอยู่แล้วเนาะโอเคสรุปเลยคือไม่ได้นะครับผมแบบโคตรเกลือเลยอ่ะเออใครนะครับที่สุ่มได้ตัวลับเนี่ยเม้นบอกผมหน่อยนะครับว่าหมดไปกี่โทเค็นนะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าคนที่ได้เนี่ยมันหมดไปกี่โทเค็นนะฮะก็คือผมหมดไปรวมๆสาม ไอ ดี ก็คือหมื่นโทเค็นไม่ได้โอเคผมขอยอมแพ้ก่อนนะฮะรอบนี้เอาไว้แก้มือรอบหน้านะครับโอเคเดี๋ยวเอาไว้มาเจอคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับก็คือไม่ได้เลยจริงๆโอเคผมเสียใจมากเลยนะครับก็คือไม่ได้โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะผม